ในยุคแห่งการเดินเรือใบ มีเรื่องเล่าถึงอสูรกายที่โผล่พ้นผิวน้ำใหญ่กว่าเกาะ พร้อมหนวดที่สามารถฉุดเรือทั้งลำ ลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร มันคือคราเคน บันทึกโบราณของชาวนอร์สและนักเดินเรือต่างบรรยายถึงอสูรกายทะเลขนาดมหึมา ที่สามารถสร้างกระแสน้ำวนมรณะได้เพียงแค่ดำดิ่งลงไป พวกเขาวาดภาพมันเป็นปลาหมึกยักษ์หรือปูปีศาจที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า เป็นเวลาหลายร้อยปีที่คราเคนเป็นเพียงฝันร้ายของชาวเรือ แต่เมื่อยุควิทยาศาสตร์มาถึง สัตววิทยาเริ่มสงสัยหรือตำนานเหล่านี้จะมีเค้าความจริง พวกเขาเริ่มรวบรวมหลักฐานจากซากที่เกยตื้น และเรื่องเล่าของชาวประมงที่อ้างว่าเคยพบเห็น บางสิ่งที่ใหญ่เกินจินตนาการ แล้วแล้วเราก็ได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของมัน ปลาหมึกยักษ์ หรือ GiantSquid สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกอันน่าทึ่ง ด้วยดวงตาขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล และหนวดที่ยาวกว่ารถบัส พวกมันคือเจ้าแห่งความมืดมิดใต้สมุทรและคือต้นตอของตำนานคราเคนอย่างไม่ต้องสงสัย ตำนานคราเคนจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือความทรงจำที่บิดเบือนไปของสัตว์ที่มีอยู่จริง แต่คำถามคือ มหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่และลึกเกินหยั่งถึง เราแน่ใจแล้วหรือว่าได้พบตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้ว The HistoryMyth ชวนคุณดำดิ่งสู่ปริศนา ใต้ทะเลลึกยังมีอะไรรอเราอยู่อีก